แล้วก็ปฏิเสธเรื่องของการเพิ่มเบี้ยเลี้ยงในที่ประชุมกับสมาชิกสนชด้วยนะคะโดยนายพรเพชรวิชิตชลชัยค่ะประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนชผู้นี้แหละค่ะได้มีการเปิดเผยถึงกรณีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปชนะคะที่ได้มีการยืนยันที่จะส่งสำนวนการถอดถอนนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ อดีตประธานรัฐสภาแล้วก็นายนิคมไวยรัชพานิชอดีตประธานวุฒิสภานะคะในกรณีการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เรื่องที่มาของสวโดยมิชอบให้สนชเป็นคนพิจารณาโดยนายพรเพชรบอกค่ะว่าต้องรอดูเรื่องที่ปปชส่งกลับมาว่ามีการอ้างเหตุผลอะไรซึ่งยอมรับว่ายังมีปัญหาในข้อกฎหมายว่าจะถอดถอนได้หรือไม่เนื่องจากว่ารัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ เนี่ยมันถูกยกเลิกไปแล้วเรื่องนี้ต้องพิจารณาให้รอบคอบไม่ใช่การถ่วงเวลาหรือไม่ให้มีการถอดถอนฟังเสียงนายพรเพชรค่ะ
การที่สนช จะพิจารณาเรื่องใด หมายความว่า หนึ่ง สนช มีอำนาจพิจารณาในฐานะองค์กรอะไร ปัญหาที่สองคือ คนที่เขามา ใช้บริการของสนชเนี่ย เขามีอำนาจส่งเรื่องเข้ามาหรือไม่ อำนาจที่ว่านั้นคืออำนาจตามกฎหมายนะครับ
ในส่วนกรณีเสนอใช้มาตรา ห้า ของรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ชี้ขาดในเรื่องนี้นะคะนายพรเพชรก็ได้บอกค่ะว่าไม่มีปัญหาเนื่องจากว่าสนชเนี่ยทำหน้าที่แทนสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสสแล้วก็สมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวจึงมีอำนาจในเรื่องของการรับเรื่องอยู่แล้วก็ก็เหมือนรู้แล้วนะคะแต่ ต้องพิจารณาว่าเมื่อไม่มีรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ แล้วความผิดจะยังคงอยู่หรือไม่หากมีข้อสงสัยเรื่องกฎหมายเนี่ยต้องให้ที่ประชุมสนชเป็นผู้ชี้ขาดถ้าเห็นว่าดำเนินการได้ก็สามารถที่จะบรรจุเป็นวาระพิจารณาได้ในทันทีนอกจากนี้นายพรเพชรยังบอกด้วยนะคะว่าการที่มีข่าวว่าสนชได้มีการประกาศเพิ่มเบี้ยประชุมให้กับสมาชิกไม่มีการปรับแต่อย่างใดแต่จะมีการปรับลดโดยให้สมาชิกสามารถเบิกค่าเบี้ยประชุมได้วันละไม่เกินสองครั้งจากเดิมที่เบิกวันละกี่ครั้งก็ได้ตามที่เข้าประชุม อืม ก็ยังไม่ชัดเจนอยู่ดีนะคะเรื่องของการเพิ่ม เบี้ยการประชุมให้กับสมาชิกสนช
ค่ะ
คือเมื่อวานเนี่ยมีการนำเสนอบอกว่าเพิ่มเบี้ยให้ในจำนวนเงิน
ค่ะ
ขึ้นเป็นเท่าตัว
ค่ะ
แต่อันนี้พูดเรื่องของการเบิกบอกเมื่อก่อนเนี่ยบอกวันหนึ่งเบิกเท่าไหร่ก็ได้ตามที่มีการประชุมแต่ตอนนี้เบิกได้วันละไม่เกินสองครั้ง
วันละครั้ง วันละไม่เกินสองครั้งเต็มที่ ก็จริงๆเมื่อวานนี้ดิฉันก็ได้อ่านในส่วนนี้ไปแล้วด้วยเหมือนกันค่ะ
อ่า นั่นน่ะสิ
แล้วประกาศอยู่ในเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อย จริงๆก็ที่พูดมาก็ไม่ผิดค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดนั่นเอง
ไปไหนมาสามวาสองศอกนะคะ
ค่ะ
อ่า
ทีนี้เนี่ยประเด็นเรื่องของการให้อำนาจไม่ให้อำนาจอันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะที่คนจะต้องไปคุยต่อกันเพราะว่าก็มีคนออกมาสรุปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยรองนายกรัฐมนตรี
ค่ะคุณวิษณุเครืองามนะคะก็เห็นว่าปมปัญหาที่กำลังถกเถียงกันอยู่เนี่ยนะคะว่าตกลงมีอำนาจในการถอดถอนไหมเนี่ยให้เป็นเรื่องของสององค์กรแล้วกันนะคะโดยทางปปช.ก็ต้องไปสำรวจตัวเองค่ะว่าตัวเองเนี่ยมีสิทธิ์แล้วก็อำนาจตามกฎหมายที่จะเสนอต่อสนช.หรือไม่ส่วนสนช.ก็ต้องไปพิจารณาค่ะว่าตัวเองนั้นมีอำนาจที่จะรับไว้พิจารณาหรือไม่ถ้ามีก็รับไว้แล้วก็ดำเนินการไปคือมุมของทางปปช.เนี่ยรู้สึกว่าจะตระหนักในอำนาจของตัวเองเป็นอย่างดีค่ะว่าตัวเองเนี่ยมีอำนาจแน่ๆนะคะก็เลยส่งเรื่องไปต่อหลายต่อหลายครั้งเพราะว่าทางสนช.นี้ก็ส่งกลับไปแล้วปปช.ก็ยังส่งกลับมาอีกแต่ตัวสนช.ต่างหากค่ะที่ยังคงกังขาในอำนาจของตัวเองว่าตัวเองเนี่ยจะมีอำนาจในการรับไว้พิจารณาหรือเปล่าแต่คุณวิษณุก็บอกนะคะแล้วก็แนะแล้วก็หาทางออกให้บอกว่า หากใครที่ได้รับผลกระทบหรือว่าไม่พอใจเนี่ยก็มีขั้นตอนการร้องศาลรัฐธรรมนูญนะคะตอนยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยก็รู้ว่ามีปัญหานี้ค่ะ จะมีแต่ว่า เราจงใจไม่แตะนั่นเองอืมคือรู้ว่ามีปัญหานี้ก็จะมีแต่เราเนี่ยที่จงใจไม่แตะเพราะเกี่ยวพันกับอำนาจขององค์กรต่างๆที่มีอยู่หากมาเขียนในรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวจะทำให้ต้องเกิดมาตราขึ้นอีกเป็นกระบวนการใหญ่ รัฐธรรมนูญจะกลายเป็นจิตสิบมาตราเลย จะเยอะไปนะคะจึงต้องทิ้งปัญหาให้แต่ละองค์กรคิดเรียกว่าเอากลับไปคิดเป็นการบ้านกันบ้างเถอะอย่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันต้องมาระบุอยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ซะทั้งหมดเรื่องบางเรื่องเนี่ยก็ไปคิดกันเองบ้างนะคะถ้าเอามาบรรจุอยู่ในรัฐธรรมนูญหมดเนี่ยมันจะเยอะเกิน
ขนาดก่อนหน้านี้ที่รัฐธรรมนูญได้บรรจุเอาไว้แต่ว่า ตีความไม่ได้ชัดเจน่กำกวมยังเป็นปัญหากันเป็นแรมปี
ใช
อันนี้เล่นไม่บรรจุเอาไว้ให้ไปถกเถียงกันเอาเองมันจะจบยังไงคะ
ขนาดสมัยก่อนแค่และกับหรือนะคะ
ยังไม่จบ
ยังเถียงกันแทบเป็นแทบตาย
คุณนิชนันคิดว่าเป็นการจงใจเหรอคะ
นี่
เปล่าเลยค่ะ
จงใจทิ้งติ่งเหรอคะ
ก็เขาบอกว่าอยากให้ไปคิดกันเอาเอง
เออ เขาบอกว่าไปคิดกันเอาเองอ่าให้เป็นภาระของแต่ละองค์กรไปถ้าไปเขียนหมดเนี่ยมันจะเจ็ดสิบมาตราเนี่ยมันจะเยอะ
เป็นภาระขององค์กร
แต่คงไม่ใช่ภาระ
ไปนะ
เดี๋ยวมันจะเคลียร์
ของศาลรัฐธรรมนูญหรอกค่ะ
ก็
ต้องแต่แต่คุณวิษณุแนะนำ
น่าจะเป็นสิ่งที่ ใช่
อืม
แต่ว่าคุณนิคมไม่ไปศาลยุติธรรม
ศาลยุติธรรม
อันนี้ก็แล้วแต่
อืมนะคะ
ค่ะ
ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นทางมุมคุณวิษณุก็มองว่าก็มีศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดอยู่แล้วนะคะก็ไม่ต้องเถียงกันถ้าสมมุติคิดกันไม่ตกก็ยื่นศาลไปศาลตีความว่าไงก็ยอมรับอำนาจศาลก็ว่ากันไปตามนั้นเมื่อถามว่าหากมีการร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญแล้ววินิจฉัยไม่ตรงกับที่สนชตีความเนี่ยจะเป็นยังไง
อืม
อารมณ์ประมาณว่าถ้าสมมติสนชตีความแบบนึงจะมีอำนาจหรือไม่มีก็ตามแต่ศาลเนี่ยไปวินิจฉัยว่าอีกแบบนึง
ค่ะ
จะทำยังไงจะเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ
คุณวิษณุตอบว่าศาลรัฐธรรมนูญใหญ่ที่สุด
อ่า
เรื่องนี้เป็นข้อเดียวในร้อยข้อที่คิดไว้ว่ามีปัญหา คือคุณวิษณุเล็งเห็นอยู่แล้วว่าถ้าสมมุติว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ฉบับชั่วคราวสองห้าห้าเจ็ดเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันมีปัญหาอยู่ร้อยข้อรู้อยู่แล้วอันนี้ยกตัวอย่างนะแก
อืม ค่ะ
แกรู้ว่ามีร้อยข้ออันนี้เป็นหนึ่งในร้อยอะที่มีปัญหาแกรู้อยู่แล้ว
คือศาลรัฐธรรมนูญ
อืมเอาไม่ใช่ค่ะเรื่องเรื่องถอดถอน
ไม่คือเรื่องถอดถอน
อ๋
เนี่ยเป็นหนึ่ง
ว่ามีอำนาจ
อ
ในนั้น
หรือไม่นะคะ
อ่าว่ามีปัญหาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมีอีกแกบอกเดี๋ยวรอดูอีกเก้าสิบเก้าข้อเพราะแกคิดไว้แล้วว่ามีร้อยข้ออันนี้เป็นแค่หนึ่งในร้อยเดี๋ยวมีอีกเก้าสิบเก้าข้อนะคะเพราะฉะนั้นยังไม่ต้องเครียดกันตอนนี้
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีกนะคะ
ค่ะ
เนี่ย
ทีนี้อ่า
ดิฉันถามบก.ข่าวนะก่อนเข้าข่าวข่าวค่ำเมื่อวานนี้บอกว่าในเมื่อรู้อยู่ว่ามันจะมีปัญหาแล้วมันมีความจำเป็นอะไรที่จะยังคงไว้ซึ่งองค์กรอิสระอย่างปปชบก.ก็เลยตอบกลับมาบอกว่าอ๋อจริงๆแล้วหน้าที่ปปช
ค่ะ
ไม่ใช่แค่เรื่องของการที่จะมุ่งถอดถอนใครคนใดคนหนึ่งแต่มีหน้าที่ในการสอบทุจริตอย่างเช่นการเนี่ยค่ะแสดงบัญชีทรัพย์สินหนี้สินเนี่ย
อืม
แต่บางคือมันบังเอิญบังเอิญว่าหน้าที่หลักเนี่ยมันด้อยไง
เออ พูดถึงเรื่องสอบความทุจริตแล้วไม่ไปถึงไหนแล้วเนี่ยฮะ
กำลังกำลังกำลังดำเนินการกำลังอยู่ในกระบวนการตรวจสอบ
เงียบ หรืออยู่
อ๋อ
อืม หรือของเก่า
หรือใหม่
หรือหรือของใหม่
ติดของเก่ายังไม่เสร็จเลยยังตรวจสอบยังไม่เรียบร้อย
เออ
รวบรวมหลักฐานอยู่
เออใช่ใช่รวบรวมอยู่รวบรวมอยู่
ลืมไปเลยนะ
อ่า
ใจเย็นๆนะคะเดี๋ยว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 รู้กันเดี๋ยวรู้กัน
อาจจะรู้ในรัฐบาลปีหน้าก็ได้
โอ้
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องฉีดปลวกรอด้วยนะคะปีนี้น้ำแล้งนะ เดี๋ยวปลวกกินอีกนะคะ
เออ
อ่ะไม่เป็นไรไมโครโฟนเดี๋ยวรอติดตาม
เอาไว้ก่อน
เพราะแต่เรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวกำลังจะร้อนแน่เดี๋ยวมีงานนี้มีขึ้นศาลแน่ๆเดี๋ยวต้องมีให้ศาลรัฐธรรมนูญชี้ความแน่ๆนะคะทีนี้เขาถามต่อว่ากรณีนี้เนี่ยเข้าข่ายมาตราห้าของรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวที่ให้สนชวินิจฉัยเองหรือไม่นะคะเขาก็มีหลายคนเหมือนกันที่บอกว่าเดี๋ยวใช้มาตราห้าในการที่จะมาพิจารณากันก็ได้ คุณวิษณุตอบว่าปปช.จะส่งไปได้หรือไม่นั้นเป็นกฎหมายปปช.
ส่วนสนช.ได้รับมาแล้วจะมีอำนาจพิจารณาหรือไม่นั้น เป็นมาตราห้าแล้วพิจารณาไปตามข้อหาเนื้อหาเพราะไม่มีมาตราใดรองรับอยู่อ่ะก็ชัดเจนนะคะเพราะว่าไม่งั้นสนช.ก็คงจะฟันไปแล้วอันนี้สนช.ก็เห็นว่ามันไม่มีมาตราอะไรรองรับก็เลยยังไม่กล้ายังรีรีรอรออยู่นะคะทีนี้ก็อยู่ที่สนช.แล้วล่ะว่าจะใช้ประเพณีการปกครองประเทศไทยมาเป็นฐานดำเนินการหรือไม่อืมเพราะในในหลายๆเรื่องเนี่ยเขาก็ยึดตามประเพณีเดิมนะคะที่ทำกันในในระบบการปกครองของไทยเราเนี่ยรวมทั้งไปดูคำวินิจฉัยเก่าๆที่เคยมีมาแล้วกรณีที่กฎหมายพ้นไปหรือคนพ้นจากตำแหน่งแล้วยังสามารถดำเนินการต่อไปได้หรือไม่จะมีคำวินิจฉัยอยู่หลายเรื่องในเรื่องนี้ก็เรียกว่าเคสหรือว่าคดีตัวอย่างของเหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ในแบบเนี้ยมีอยู่หลายกรณีอยู่
อืม
ก็ไปหยิบยกเอามาดูนะคะ
เออใช่ใช่
อืม
อ่า
อย่างพี่สิทธิ์ที่ดิฉันยกตัวอย่าง
อืม
ที่มีสมาชิกพรรคเพื่อไทยไปยื่นไปยื่นที่กกต.เพื่อที่จะให้ตรวจสอบว่าขาดคุณสมบัติในการเป็น
เออ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือเปล่าในกรณีที่ ปลัด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้ออกจากราชการเพราะไปปลอมแปลงเอกสาร
ค่ะ
เรื่องของการเกณฑ์ทหารอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะทีนี้เนี่ยกกต.เนี่ยเขาก็มีคนตามเรื่องก็ยังรวบรวมอยู่ตอนนี้กำลังตั้งอนุ
ค่ะ
ตั้งอนุอนุต้องมีการเรียกสอบอย่างนั้นอย่างนี้ยื้อไปยื้อมาจนยุบสภา
อ่า
พอยุบสภาเสร็จปุ๊บเขาพ้นสภาพแล้วจำหน่ายจำหน่ายคดีออกไป
เออ
พ้นสภาพแล้วจะมาพิจารณาทำไม
อืม เออ
ซึ่งต้องอยู่ที่ว่าหยิบหยิบหยิบคดีไหนมาด้วยนะคะคุณอนุโนไทยถ้าหยิบอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้
ก็นี่ไง
แม้ว่าจะข้ามรัฐบาลแล้วก็ยังคงพิจารณาอยู่
ไม่ ดิฉันพยายามที่จะหากรณีตัวอย่างเพื่อที่จะให้เทียบเคียงว่า
อ่า เออ
ในเมื่อพ้นสภาพไปแล้วเนี่ย
อ่า
กกต.เขาก็บอกไม่จำเป็นต้องพิจารณา
ใช่
อันนี้สนชเนี่ยต้องเป็นแบบนั้นด้วยไหมเพราะว่าเขาก็พ้นสภาพไปแล้วแล้วรัฐธรรมนูญปีห้าสิบที่บอกว่าขัดรัฐธรรมนูญปีห้าสิบก็ถูกฉีกไปแล้วด้วยเนี่ย
อืม
อืมมันกรณีเหมือนกันน่ะ
เออก็ควรที่จะหยิบเคสนี้
แต่คนละรัฐบาลก็น่าจะมีความมาตรฐานที่เท่าเทียมกัน
อ่า
อภิสิทธิ์ผ่านแล้วยิ่งลักษณ์ก็ผ่านได้ไหมล่ะ
ใช่ เออจะมานั่งถอดถอนอะไรให้มันเป็นปัญหาก็มันมันพ้นไปแล้วมันหมดไปแล้วก็ให้มันหมดไปมันมีเคสตัวอย่างแล้วนะคะ
มีคนนั่งดูหน้าจอบอกว่าถ้าจะถามหามาตรฐานต้องไปที่มก.นะคะคุณชุติมา
ค่ะนั่นแหละค่ะ
อ่ะซึ่งอำนาจตรงนี้คุณวิษณุบอกว่าเราเนี่ยเขียนเอาไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวนะคะว่าถ้าองค์กรอื่นมีปัญหาให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญแต่สนช.มีปัญหาเรื่องอำนาจเนี่ยให้สนช.ตีความเอง ส่วนผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหายก็มีสิทธิ์ไปร้องศาลรัฐธรรมนูญ สรุปเลยนะคะฟังจากคำให้สัมภาษณ์ของคุณวิษณุง่ายๆสนช.ไม่ต้องซี อยากทำอะไรก็ทำไปเลย ส่วนคนที่เสียหายเนี่ยให้ไปร้องศาลรัฐธรรมนูญเอง ถ้ารู้สึกว่าคุณได้รับความเสียหายจากกรณีที่สนชตีความอ่าอันนี้ที่ฉันสรุปตามนี้นะคะ
ก็คือสนชมีอำนาจพิจารณาเองอะแหละ
ใช่ตามมาตราห้านั่นแหละ คุณก็ว่าไป
ทีนี้ดิฉันว่ามันก็คงจะมีแค่คนเดียวอะค่ะที่ลุกขึ้นอภิปรายหรือว่าแย้งว่าสนชมีอำนาจหรือเปล่า
ค่ะ
นั่นก็คือคุณธานีอ่อนละเอียด
ธานีอ่อนละเอียด
ซึ่งก็ละเอียดจริงๆนะคะ
ละเอียดยิบเลย
มีแค่เสียงเดียว
ค่ะ
เสียงเดียวหรือจะทานกว่าร้อยเสียงนะคะ
อย่างอาจารย์อัสดางปานิกบุตรเนี่ยค่ะนักวิชาการผู้ที่เกาะติดแล้วก็ไม่ว่าจะคาดเดาสถานการณ์ไหนทางการเมืองเนี่ยมักจะถูกอยู่เสมอๆอาจารย์อัสดางก็เลยบอกเลยนะคะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยสนชพิจารณาอยู่แล้วแหละก็คือให้อำนาจตัวเองในการถอดถอนได้แล้วก็จะหยิบมาเป็นเรื่องแรกด้วยเช่นเดียวกันในการพิจารณานะคะก็ต้องรอดูว่าคำทำนายของอาจารย์อัสดางนั้นจะเป็นจริงหรือไม่จะเป็นเรื่องแรกหรือไม่ด้วยกับวาระของสนช
นะ ค่ะ
นะคะทีนี้เราลองมาดูอีกหนึ่งความคิดเห็นของอดีตปปชกันบ้างนะคะก็คือคุณสมรักษ์ตัดกระบวนพลค่ะเป็นอดีตคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติออกมาแสดงทัศนะเกี่ยวกับกรณีนี้เอาไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะแหมในฐานะที่เป็นปปชรุ่นพี่เห็นปปชรุ่นน้องขยันขันแข็งเรื่องการส่งเรื่องให้ถอดถอนเสียเหลือเกินเนี่ยนะคะออกมาพูดค่ะถึงกรณีที่ปปชนั้นส่งสำนวนการถอดถอนนะคุณสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์อดีตประธานรัฐสภาค่ะและคุณนิคมไวยรัชพานิชอดีตประธานวุฒิสภามาให้ทางด้านของสนชพิจารณานี่แหละนะคะบอกว่าขณะนี้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยได้ถูกยกเลิกไปแล้วจะนำมาใช้บังคับ